เราอยู่บนถนนสายเอเชีย มุ่งหน้าไปจะเป็น อ่างทอง อยุธยากรุงเทพนะ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เราเพิ่งจะลงต่างระดับสิงห์บุรีมานิดนึงนะ คลิปนี้จะพามาพัก โรงแรม ZenGardenResort นะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่อยู่ติดถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้ากทมนะ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ เป็นรีสอร์ทที่พัก ที่อยู่ติดถนนสายเอเชียเลยนะ คลิปนี้จะมาแวะพักรีสอร์ทที่อยู่ริมทางนะ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะ มีรถจอดเยอะอยู่นะ เนี่ยบรรยากาศของ รีสอร์ท ตรงโซนนี้จะเป็น จุดเช็คอินนะ ห้องพักของเขาจะมี3ชั้น เนี่ยมีทั้งหมด3ชั้น สะดวกดีนะ อยู่ติดถนนสายเอเชีย เส้นทางมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพนะ เดี๋ยวเราขอไปเช็คอินก่อนนะ ตอนนี้เป็นส่วนล็อบบี้ของโรงแรมนะฮะ ราคาที่พักที่เราจองมานะ 600 บาท แต่เราจองผ่านแอป Amazing มานะ ไทยเที่ยวไทยคนละครึ่งก็ราคา 300 บาทนะ ราคาเต็ม 600 ก็มีอาหารเช้าให้ด้วยนะ เนี่ยจุดรับประทานอาหารเช้า โอเค เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน ที่พักเขามีทั้งหมด 3 ชั้นนะ
เชิญค่ะลูกค้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตึกเขาก็ดูสะอาดสะอ้านดีนะ นี่ห้องที่เราได้นะคะ 103 ระบบความปลอดภัยมีทั้งตัวกรล็อก แล้วก็ตัวล็อกนะ โอเคเลยเป็นคีย์การ์ด ถือว่าห้องกว้างนะ ZenGardenResort นะ อยู่ติดถนนสายเอเชียเลยนะ สะดวกมาก แล้วก็ไปอีกนิดเดียวก็จะถึงปั๊มปตท.นะ ประมาณสัก100-200 เมตรนะ สะดวกสบายนะ เนี่ยห้องนะ ราคาของเขา 600 บาทนะ ที่เราจองมานะ แต่เราใช้เที่ยวไทยคนละครึ่ง เราก็ลดไปอีกครึ่งหนึ่งนะ ก็เราจ่าย 300 บาทนะ คืนนี้ ราคาเต็มของเขา 600 บาท มีโซฟา มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีทีวี มีผ้าเช็ดตัว แชมพู น้ำเปล่า 2 ขวด ตู้เย็น เดี๋ยวดูก่อนมีไหม ตู้เย็นมีนะ มีตู้เย็นให้ ไดร์เป่าผมไม่มีนะ ห้องน้ำดีเลย แยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะ เครื่องทำน้ำอุ่น ก็มีมัดจำกุญแจ100 บาทนะ มีอาหารเช้าให้เวลา 6 โมงเช้า มีระเบียงด้านหลัง เปิดออกไปชมวิวได้ นั่งรับประทานอาหาร ซื้อมารับประทานในห้องได้นะ บรรยากาศดีๆ กับบรรยากาศของ ZenGardenResort นะ ที่อยู่ติดกับถนนสายเอเชียสะดวกสบายนะ แนะนำสำหรับผู้ที่เดินทางนะ ก่อนเข้ากรุงเทพ เดินทางมาเหนื่อยๆพักได้นะ ราคาไม่แพงเลยนะ แล้วห้อง กว้างมากนะ มุมระเบียง ตรงนู้น ที่เห็นรถวิ่งไปมาเป็นถนนสายเอเชียนะ รีวิวให้ดูกับอีกหนึ่งทางเลือกของที่พักริมทางนะ ติดถนนสายเอเชีย ประมาณใกล้ๆปั๊มปตท.ที่จะเลี้ยวไปลพบุรีนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ